มันจะมีรอบเข้าเมืองหิมะเนี่ยทุกครึ่งชั่วโมง
สวัสดีค่ะพบกับช่องOngIng Jinglebell แวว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 วันนี้นะคะ พี่อองตองนะมาเล่นที่สโนโดม ค่ะอุ้ยอันนี้เป็นแพนด้าแล้วก็มี น้องหิมะด้วยเราจองแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้พี่ตองไม่รู้เลยว่าเราจะได้เข้ากี่โมงนะคะ ทุกคน
ตั๋วนี่เราซื้อมาจากข้างหน้าแล้วนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาจองคิว คนเยอะมาก จำกัดจำนวนคนต่อรอบนะคะ ตั๋วของบ้านแพนด้านะคะ แต่ตอนนี้แพนด้าเป็นไงคะ
ตายแล้ว
อ่าไปเข้าแถวลูก
เดี๋ยวเราจะเข้าไปแต่งตัว
แล้ว
เป็นชุดอะไรคะ ชุดอะไร
ชุดแจ็คเก็ต ไม่อยากได้มัน
ข้างในแล้วค่ะ อันนี้เป็นด้านในนะคะ เป็นห้องแต่งตัว ขายของ souvenir ไป
ทำไมน้องแพนด้าหน้าตาแบบนี้
<laughs> ไปเร็วไปเร็ว ทางนู้นค่ะ
โหใหญ่จังเลย
เด็กๆใส่แจ็คเก็ตกันแล้ว ตอนนี้เหลือใส่ถุงเท้ากับรองเท้านะคะ เดี๋ยวมาแต่งตัวกับพี่มีหมีกันก่อน
แล้วถุงเท้าอ่ะตรงล่ะ
ถุงเท้าบังคับซื้อมูลค่า30 บาท
ถุงเท้าสีชมพูพอดีเลยแม่ก็ได้
ที่ซื้อผ่าน Shopee ได้แค่บาทเดียว
อันนี้ได้เสื้อสีส้มนะคะ แล้วก็
ของเด็กเนาะ
ของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่จะเป็นสีเทาแล้วก็อันนี้จะเป็นถุงเท้าสีดำนะคะอันนี้ของพี่ตองแล้วก็ ชมพูสีชมพูรองเท้าบูทนะ
แล้วพี่ปิงอะคะ
ปิงมีถุงเท้าอยู่แล้ว
อ๋อ
เรากำลังเปรียบเทียบให้ดูว่าถุงเท้าที่เราเตรียมมา
อันนี้นะคะ ซื้อใน Shopee เหมือนกัน 9 บาทค่ะทุกคนค่ะ
กับอันนี้ถุงเท้าราคา30 บาทที่บังคับซื้อด้วยนะ
เราไม่มีถุงมือนะคะ เราจะเอานี้เป็นถุงมือแทน
เอาจริงเอาจริงๆพ่อยังคาใจอยู่เดี๋ยวพ่อจะต้อง complain กลับไปว่าทำไมต้องซื้อ แล้วก็เราเตรียมมาเราดีกว่าอีกอ่ะ
เป็นรองเท้านะคะ ไม่แน่ใจว่าทำความสะอาดหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองใส่ดูก่อน โอเค แข็งไหมคะตอนรองเท้า ก็ใส่ได้พอดีนี้พนักงานเลือกให้นะคะ โห ไม่รู้ว่าทำไมแบบเลือกเป๊ะขนาดนี้
มันใหญ่อ่ะ
ใหญ่เหรอคะ ของแม่พอดีเลยอะเลือกจากอะไรเนี่ย
อันนี้
ปิงเอาสาม
วางเลยค่ะ
เอาไว้แถวเดียวกันสิลูก
เข้าไปข้างในเลยค่ะ
นี่คือแพนด้า
ความรู้ทั้งคู่นะครับผมนะเดี๋ยวรบกวนอ่านข้อปฏิบัติในการใช้บริการโดมนะครับ ล่างบันไดซ้ายมือได้เลย
เรามาถึงข้างในแล้วนะคะแต่ว่ามันหนาวมาก
เข้าไปในอุโมงค์อ้าวเจอแล้ว ตอนนี้เป็นบ้านอิกลูหรือเปล่าคะเนี่ย
ทำไมมันไม่เห็นเป็นหิมะเลยอ่ะ
เมื่อกี้น้องปิงหนาวมาก น้องปิงลื่นล้มด้วย
ถ้าหนาวใส่หมวกลูก
เพนกวิน
เหรอคะ เดี๋ยวค่อยๆเดินนะคะ พื้นลื่นมากอ่ะค่อยๆออกมา
ไปเพนกวินตัวแรกออกไปก่อน เดิน
เล่นสไลเดอร์
ตอนนี้เป็นสไลเดอร์นะคะ สไลเดอร์น้ำแข็ง
ตรงนั้นลึกกันตรงนั้นลึกกัน
ตอนนี้หิมะ พุ่งออกมาเยอะมากแล้วค่ะ
ว้าว อ๋อ
โอ้อันนี้เป็นถุงมือโมดิฟายนะคะ
ไม่ เคย เขาขึ้นไปไหน
ไปเล่นสไลเดอร์ค่ะ
เห็นเพนกวินไหม
เหมือนไหมเนี่ย <laughs> เดินระวังนะคะ
นี่คือหิมะก้อนหนึ่งที่ฉันจับได้วันนี้
เป็นยังไง ว้าเย็นมากเลย
น้องปิง
เพนกวินเป็นไงเป็นไง
อันนี้เราเอาถุงเท้า
จุดนี้เป็นจุดของสไลด์ห่วงยางนะคะแล้วก็ยังมีคนลงมาแล้วพี่เบงดูพี่เบงดู โอ้โห น่าสนุก
เราจะไปหยิบหิมะกัน นี่คือหิมะของเรา
โอ้เป็นไงบ้างหนาวไหมคะบิง ไม่หนาวเหรอใส่หมวกด้วย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างพี่ตองเป็นไง
ดูกันเขาไป ถ้าน้อง
โอ้เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างพี่ปิง สนุกไหมคะ
ไม่ชอบเลย
เอาไม่ชอบเหรอเอ้ย
ไม่เห็นอะไรเลย
โอ้โหเป็นไง
ไม่เห็นอะไรเลย
เป็นไงบ้าง หมดเวลาแล้วค่ะ ไป คนที่เป็นจุดสไลด์เนาะ อ่ะขึ้นไปเลยค่ะ กลับออกทางเดิมค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ นี่แม้แต่กล้องก็เป็นฝ้าหมดเลยค่ะ
พ่อเดี๋ยวพ่อที่เปิดที่ปัดน้ำฝนก่อนนะ
อ้าวมันไม่ปัดอ่ะ
เอาไม่โดน
ถอดเสื้อแล้วเดี๋ยวมาถอดรองเท้ากันก่อนนะคะ แต่งตัวเรียบร้อยก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ
คือเมื่อกี้นะคะเข้าไปแล้วคือหนาวมาก คือแบบ จมูกแดงเลยแล้ว ต้องออกมาพอออกมาใช่ไหมไม่ขอต้องมายืนตากแดดอะตอนเนี้ยมือยังเย็นอยู่เลยรู้สึกอะ ไม่ไหว เอาหน้าไม่มาแล้วนะ
อ้าว
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ปิงเป็นไงบ้าง หนาวไหม ไม่หนาวเหรอ รอบหน้ามาอีกไหม มาเหรอ พี่ตองบอกไม่มาแล้ว
เด็กๆดู ฝ้าที่แว่นพ่อยังไม่หมดเลยเนี่ย
ต้องขอเช็ด
<laughs>
ต้องขอเช็ดด้วย
อย่าเช็ดมันจะเป็น
ที่โทรศัพท์ก็เหมือนกันยังมัวๆอยู่เลยเนี่ย
อ้าวไม่เช็ด